สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน อินโทร นะครับ เพลงตลอดเวลานะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ เพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะคูสติกกีตาร์นะครับเล่นนะครับ ถ้าเป็น ต้นฉบับนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์ มาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้ตั้งมาตรฐานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่คอร์ด A นะครับ แต่ว่าจะเป็นคอร์ด A เล็กๆนะครับ สามเส้นนะครับ จับเหมือนคอร์ด D เลยนะครับ นะครับ แต่ว่าจะจับที่ช่อง อ ฟอร์มจับนะครับ สายหนึ่งนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับ จับที่ช่องที่ เก้านะครับ สายสองใช้นิ้วนางจับที่ช่องสิบ สายสามใช้นิ้วชี้นะครับ จับที่ ช่องเก้า นะครับ ก็จะได้ฟอร์มนี้นะครับ เป็นคอร์ด A นะครับ สามเส้นนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ดีด จากเส้นที่สามนะครับ ดีดลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ดีดลงมาให้ถึงเส้นหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้นิ้วนิ้วก้อยนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ กดที่ สายหนึ่งช่องสิบนะครับ แล้วก็ดีด แล้วก็ยกนิ้วก้อยออกครับ แล้วก็ดีดสายหนึ่งอีกอีกทีหนึ่ง นะครับ รวมกันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสอง นะครับ มารวมกันเล็กๆอีกครั้งนะครับ จะไปทีละท่อนนะครับ เล็กๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการจดจำนะครับ รวมกันนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น นะครับ อีกครั้งนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องสิบนะครับ แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็ดันหนึ่งเสียงเต็มครับ นะครับวิธีการดันหนึ่งเสียงเต็มนะครับเมื่อกี้เราดันที่ช่องสิบสองนะครับสายสอง อธิบายหนึ่งเสียงเต็มนะครับหนึ่งเสียงเต็มก็คือสองช่องของกีตาร์นะครับ เราดันสิบสองนะครับแล้วก็นับเข้าไปนะครับสองช่องหนึ่ง สองนะครับ ก็จะเป็นช่องสิบสี่นะครับ ดันให้ได้เสียงนี้นะครับเราก็ดีดดีดฟังก่อนนะครับ อ่าพอเราดันช่องสิบสองนะดันขึ้นไป ดันค้างไว้แล้วก็ดีดฟังดู จะเป็นโน้ตตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ โน้ตตัวเดียวกันกับที่เรานับเข้ามาสองช่องนับก็คือหนึ่งเสียงเต็มนะครับ นะครับวิธีการวัดเสียงนะครับในการดัน ประมาณนี้นะครับ ช้าๆใหม่ครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วก็ดันหนึ่งเสียงเต็ม นะครับ อีกครั้งนะครับ เขย่านิดนึงก็ได้นะครับให้เกิดสำเนียงนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายหนึ่งช่องสิบสอง ดีดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ดีดอีกครั้งครับ สไลด์มาสิบสี่ นะครับก็จะเป็น นะครับ ดีดหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ ดีดสไลด์ นะครับ รวมกันตั้งแต่ต้นนะครับ อ่านะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสี่ช่องเก้านะครับ hammer on มาช่องสิบเอ็ด แล้วก็สายสามช่องเก้า แล้วก็สาย สี่ช่องสิบเอ็ด นะครับแค่นี้ก่อนนะครับรวมกันก็จะเป็น นะครับ อีกครั้งนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย สามช่องเก้านะครับสไลด์มาสิบเอ็ด แล้วก็ดึงกลับมาเก้าเหมือนเดิมครับนะครับจะเป็นสไลด์แล้วก็ดึงกลับมาที่เดิมนะครับก็จะเป็น นะครับ รวมกันนะครับในท่อนนี้ก็จะเป็น hammer on สไลด์ดึงกลับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ช่องสิบเอ็ด แล้วก็ช่องเก้า แล้วก็ hammer on มาสิบเอ็ดครับ นะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็สุดท้าย hammer on นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสี่นะครับ ช่องสิบเอ็ด แล้วก็สาย สามช่องสิบเอ็ด ดีดสองที นะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ครับอีกหนึ่งครั้ง กลับมาที่สายสี่ช่องสิบเอ็ด แล้วก็สายสาม สิบเอ็ดดีดสองทีเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็นสอง สองครั้งนะครับสองรอบนะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเล่นอยู่ในคอร์ด D นะครับ D แบบสามเส้นนะครับเหมือน A เลยแต่ว่าจะคนละตำแหน่งกันนะครับ ผมจะใช้นิ้วชี้นะครับทาบเลยนะครับที่ช่อง ช่องเจ็ดนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ทาบสายหนึ่งนะครับจะทาบเฉพาะ สายสอง สาม สี่นะครับทาบสามเส้นนะครับสอง สาม สี่ที่ช่องเจ็ด แต่ว่าสายหนึ่งไม่ได้ทาบนะครับผมจะ ใช้ตรงข้างล่างแตะไว้เฉยไม่ให้มีเสียงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ได้ดีดไปโดนสายหนึ่งนะครับแต่ว่าแค่มิวไว้นะครับไม่ให้ ไม่ให้เกิดเสียงรบกวนนะครับ นะครับ อพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับดีดจากสี่ลงมาถึงสองนะครับเป็นลักษณะของการ ดีดกวาดนะครับ นะครับดีดลงอย่างเดียวนะครับ ดีดให้โดนแค่ถึงสายสองนะครับ นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับสายสองช่องเก้า แล้วก็สไลด์มาช่องสิบ อ่านะครับรวมกันอีกครั้งนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปสายสองช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็ช่องเก้า แล้วก็ช่องสิบ นะครับแค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องเก้า แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็ ช่องสิบสอง นะครับพอเล่นรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับอีกครั้งนะครับ นะครับจบที่ ช่องสิบสองนะครับสายสองนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการดันสายนะครับ ดันหนึ่งเสียงเต็มนะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับใน ช่วงเริ่มต้นนะครับ วิธีการวัดเสียงอธิบายไปแล้วนะครับ ต่อไปครับดันสายสองช่องสิบสองหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็ผ่อนลงมาแล้วก็ดันขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงเต็มนะครับมันจะเป็นสองจังหวะนะครับแบบนี้ ดัน ดันผ่อนแล้วก็ดันนะครับ นะครับ ช้าๆก็จะเป็น นะครับพอเล่นจริงก็จะเป็น นะครับ จังหวะสุดท้ายผ่อนนะครับ นะ ช้าๆใหม่นะครับ ดันหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็ผ่อนแล้วก็ดัน แล้วก็ผ่อนช้าๆนะครับจังหวะสุดท้าย เป็นผ่อนนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับเล่นจริง นะครับผ่อนลงมาที่ช่องสิบสองเหมือนเดิมนะครับจังหวะสุดท้าย แล้วก็จบที่สายสองช่องสิบครับ นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ อ่านะครับก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรนะครับเพลง ตลอดเวลานะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับฝากติดตามชม กันด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปจะมีอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ